นี่นะคะจะเป็น เตา RINNAI ยี่ห้อ RINNAI แบรนด์ญี่ปุ่น นี่นะคะแบรนด์ RINNAI นะคะอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น เปลวไฟค่อนข้างสวย กระจกนิรภัยหนา แบบนี้ ด้านหน้าเขาจะเป็นกระจกสีดำนะคะแล้วก็ด้านข้างลูกบิดก็จะเป็นงานกระจก ดูโครงสร้างเขา จะเป็นรุ่น2หัวเตา แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น1หัวเตารุ่น1หัวเตาจะเป็นรุ่น RT-901MG โครงสร้างหัวเตาเหมือนกันเลยค่ะแต่แค่ต่างแค่ว่า1หัวกับ2หัว นี่นะคะ RINNAI นี้เขาจะรับประกันวาล์วจุดแก๊ส5ปีเขาจะมีใบรับประกันมาให้ในตัวเตา เรามาดูโครงสร้างกัน ขาตั้งหม้อเขาจะเคลือบอีนาเมล นะคะอย่างดีจะมีเดือยล็อกที่ฐาน ที่โครงเตาต้องใส่ให้ตรงล็อกถึงเขาจะ ไม่ดิ้นหรือไม่ลื่นนะคะมาดูหัวเตาหัวเตาจะเป็นฝาทองเหลืองทั้งวงในและวงนอก วงในจะเป็นงานทองเหลือง หนานะคะยี่ห้อ RINNAI จะเป็นงานทองเหลืองค่อนข้างหนา รุ่นนี้ สำหรับท่อหัวเตาจะเป็นงานสแตนเลส ทั้งวงในแล้วก็วงนอกจะเป็นงานสแตนเลสนะคะเวลาทำความสะอาดหรือดูแลฝาเฟืองทองเหลืองเปื้อนคราบอาหาร หรือเปื้อนคราบน้ำมันนำถอดออกมาแบบนี้แล้วล้างน้ำด้วยน้ำยาล้างจานเช็ดให้แห้งแล้วก็ใส่ให้เหมือนเดิม แบบนี้นะคะ ขาเตาจะมีเดือยล็อกอยู่ใส่ให้ตรงเดือยล็อกเขา แบบนี้นะคะ ส่วนขนาดเตา ส่วนขนาดเตาแบบ2หัวความยาวนะคะอยู่ที่ 72.6 เซนติเมตรส่วนความกว้างด้านข้างอยู่ที่ 40.7 เซนติเมตรและส่วนความสูงอยู่ที่ 16.2 เซนติเมตรรุ่นนี้หน้ากระจกจะเป็นหน้ากระจกนิรภัยนำเข้าจากประเทศเยอรมันหัวเตาเขาจะวงใหญ่รุ่นใหม่ของ RINNAI นะคะทุกรุ่นหัวเตาเขาจะค่อนข้างวงใหญ่และให้ปริมาณความร้อนสูงสุดถึง 4.6 กิโลวัตต์ตัวนี้นะคะให้ปริมาณความร้อน อันนะคะเราจะมาลองเปลวไฟกันนะคะวันนี้อุปกรณ์ที่หัวต่อเข้าถังใช้แบบแรงดันต่ำเราจะใช้รุ่นหัวปรับแรงดันต่ำ L326P ที่ต่อเข้ากับถัง 4 กิโลมาลองกันนะคะ ตัวนี้เราก็จะบอกวิธีใช้หัว L326P ด้วยเวลาต่อเข้ากับถัง 4 กิโลนี้ใช้แบบไหน อ่ะ อันนี้นะคะรุ่นนี้นะ L32326P ยี่ห้อ Lucky Flame สำหรับใช้ต่อเข้าถัง 4 กิโลเท่านั้นมาเราจะบอกวิธีใช้งานกัน แล้วก็จะมาลองเปลวไฟกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นที่เสียบสายยางแก๊ส ด้านข้างจะเป็นอลูมิเนียมเคลือบสีดำเขาจะเคลือบงานดีนะคะตัวนี้ของยี่ห้อ RINNAI เดี๋ยวเราจะมาเสียบสายยางแล้วก็มาลองเตากัน
ขนาดจุบแล้วยังไอ้นี่เลย
นี่ค่ะเสียบสายยางเข้าไปแล้วก็รัดเหล็กรัดให้แน่น เดี๋ยววันนี้เราใช้เหล็กรัดตัวที่มีตัวปีกหมุนได้ ต้องอ้อมไปฝั่งนู้น อ่ะมา นี่นะคะวันนี้เราจะใช้หัวปรับแรงดันต่ำ L326P ที่ใช้กับถัง 4 กิโล อ่ะวิธีการต่อใช้งาน ตั้งหัวให้ตรงแล้วหมุนพวงมาลัยเข้าถัง นะคะตั้งหัวให้ตรงแล้วหมุนพวงมาลัยเข้าถัง หัวข้างบนจะไม่โยกนะคะ เข้าเกลียวซ้าย ข้างบนตัวนี้เราจะไม่โยกนะเราหมุนแค่ตัวพวงมาลัยข้างล่าง ขันให้แน่น ถ้าเขาแน่นแล้วอะค่ะตัวนี้แกนตรงกลางเขาจะตรงจะไม่เอียงซ้ายเอียงขวา อ่ะเราก็เปิดใช้งานแบบนี้นะคะ หัว L326P วิธีการใช้งาน ถ้าใครไม่มีถัง 15 กิโลหรือว่าที่บ้านมี 4 กิโลเราต้องการใช้เตาแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ อันนี้เราจะมาลองเปลวไฟกันนะคะเปลวไฟของเขาจะเป็นยังไงเรามาดูกันกดเตาครั้งแรกกดแล้วบิดซ้ายไล่อากาศออกให้หมดก่อนครั้งต่อไปจะจุดง่ายขึ้น เปลวไฟ สวยแล้วก็สูงมากนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ เปิดเปลวไฟครั้งแรกจุดเตาครั้งแรกเปลวไฟเขาสวยเลยนะคะ ยี่ห้อ RINNAI สามารถปรับระดับเปลวไฟได้หรือจะปรับให้ดู หมุนลงสุดจะเหลือแค่วงในแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับมาตรงกลาง เขาจะแรงทั้งวงในวงนอก ถ้าหมุนลูกบิดขึ้นมาด้านบน เขาจะเบาทั้งสองวง แบบนี้ อันนี้เตายี่ห้อ RINNAI รุ่น RT902MM(G ยี่ห้อ RINNAI อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นฝากไว้ด้วยนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องขาตั้งหม้อนะคะ วางภาชนะขนาดเล็กไม่ได้สามารถใช้มงกุฎเหล็กหล่อตัวนี้ วางเสริมเพื่อสำหรับวางภาชนะเล็กๆ หรือว่าป้องกันการลื่นไหลของกระทะหรือหม้อ แบบนี้ได้นะคะ สามารถวางเสริมได้ เพราะว่าวงตรงนี้เขาจะเล็ก วางหม้อขนาดเล็กๆได้พอดีเลย ตัวนี้